ผมเห็นนางงามพี่ต้องมาไลฟ์ขายน้ำพริกไลฟ์อะไรของทุกคนเลย
เอาแน่นอน
เขาฝึกหรือเปล่าเป็นการฝึกเทรน
ใช่ไหม
ขอโทษนะขายน้ำพริกเดือนหนึ่งได้30 กว่าล้านมันผิดตรงไหน
โอ้โห
โอ้โห
เชิญสรรพากรที่ออฟฟิศครับ
เหรอ
นี่ ของจริง
พี่ณวัฒน์
เอ้าทำไมมันจะแปลกตรงไหน
เน่น้ำพริก30 ล้านเลยเหรอ
เดือนมีนาที่ผ่านมาเนี่ยได้ประมาณ30 ล้านเอางี้ดีกว่า
อุ้ย
ไปเปิด
นิกกี้ไปไลฟ์บ้างไหม
TikTok ดูนะฮะแล้วไปที่ MGI Shop ไม่ได้ขายของไม่ได้ tie-in นะแล้วไปกดช่องน้ำพริกผมมันจะเขียนว่าโซไปเท่าไหร่แล้ว
ครับ
ครับ
ขายไปทั้งหมดประมาณเกือบ 200,000 กระปุกกระปุกละ300 3 2 6ปัจจุบันตั้งแต่มีนาจนถึงปัจจุบันนี้เฉพาะแพลตฟอร์มนี้ประมาณ60 ล้านบาท
น้ำพริกอย่างเดียว
แน่นอนตำจนมือบวมแล้วเนี่ย
วันนี้พี่ณวัฒน์ไม่ได้มาโฆษณาแต่วันนี้พกน้ำพริกมาด้วยนะครับ
โอ้โห
ไม่มีเกรงใจเขานิดนึง
ไม่แต่ว่าแต่งี้พี่จะแบ่งเงินให้นางงามทุกคนเลยมั้ยพี่
อันนี้พูดให้ฟัง เขาได้ affiliate เขาได้ 15% affiliate เป็นเงินที่ค่อนข้างเยอะนะครับ
ครับ
ก็คือบางคนเนี่ยมาประกวดเนี่ยไม่ได้ตำแหน่งแต่ว่าได้เงินกลับไปล้าน2 ล้านนี่เรื่องจริงครับ 15% นะครับอย่างสมมติ 50 ล้านเนี่ยก็ประมาณสักประมาณ7
เยอะเยอะครับ
ล้าน 5ต้องแบ่งคืนน้องๆทุกคนเฉลี่ยกันครับ
โอ้เยอะมาก
ก็ยุติธรรม
เยอะมาก ครับผม
มันเป็นระบบมาตรฐานเราไม่ได้ทำแต่ว่าทางโปรแกรมเขาทำ
ครับ
อันนี้
นะ
ทัวร์มาลง ทัวร์มาลง